เนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมาก เป็นมอคค่ามูสในลุคนี้เลย สีสวยมากทุกคนทำเป็น dolly eye ได้ด้วยลางๆ แล้วก็บิวเพิ่มเอาเหมือนเพิ่ม depth ให้กับปากอะทุกคน วันนี้จะมา create ลุคนี้ให้ทุกคนดูค่ะด้วย Make Up Forever Artist Color Crayon ออกมาได้ลุคนี้เลยทุกคน ทุกจุดบนหน้าคือใช้แค่ สอง สีนี้เท่านั้น วันนี้คือเตรียมหน้าพร้อมมากลงงาน skin เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไฮไลท์หน้าแก้มแบบสว่างกว่าผิวจริงเลยนะทุกคน เพื่อที่จะใช้คอนทัวร์เจ้านี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ หกศูนย์หก whatever walnut นะคะ สีนี้เป็นสีที่คอนทัวร์ได้สวยมากทุกคน หนูนาเห็นสีนี้แล้วหนูนาคิดว่า this is the must มันคือสีน้ำตาลมอคค่าที่สามารถเอามาทาแก้มได้นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูนาขอใช้เจ้านี้นะคะ เอามาคอนทัวร์ทุกจุดที่จะคอนทัวร์ได้ แล้วก็จะมาใช้ หนึ่งสองหก Peachy Coral นะคะ สามารถเป็น transition ไปใช้ร่วมกับ blush อื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ ทั้ง สอง สีนี้นะคะ ก็จะมีความ under ที่เป็นความ warm อยู่ แต่คน cool tone ก็สามารถใช้ได้ มาเริ่มจากการคอนทัวร์กรอบหน้านะคะ เวลาลงใครที่แบบมีเนื้อเหนียงเยอะ ๆ นะคะ แนะนำให้ลงตรงบนนี้เหมือนหลอกสันขอบขึ้นมาใหม่ วันนี้หนูนาทำเนื้อขึ้นมาเพื่อให้เห็นความชัดของสันขอบ หรือใครที่มีแก้มยุ้ยอะไรตรงไหนนะคะ สามารถสร้างเงาหลอกว่าตรงนั้นไม่ได้มีเนื้อออกมาเยอะอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นสีแก้มได้เลยทุกคน ถ้าเกิดใครหน้าผากสั้นอยู่แล้วนะคะ ตัดตรงนี้ออกไป แต่ถ้าเกิดใครเป็นคนหน้าผากเถิกๆนะคะ ก็ใส่ลงไปจะมาลงคอนทัวร์จมูกนะคะ ลงแบบแค่ลางๆ แล้วก็บิวเพิ่มเอาเบามือนิดนึงนะคะ ลงไปแล้วหนึ่งรอบนะทุกคนแล้วนะรู้สึกนะอยากบิวเพิ่มนะก็บิวเพิ่มแค่แบบบางจุดลงที่ตาด้วย ให้มันดูเป็นเหมือนเหลากระบอกตาเห็นไหมมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆเลยนะคะสีเนี้ยเธอแล้วฉันลงตาตุ๋ยตรงนี้ด้วยนะ เห็นปะมันจะเข้ากันมากมันใช้ได้ทุกส่วนจริงๆ อยากจะเอามาสร้างเงาเหมือนเพิ่ม depth ให้กับปากอะทุกคน และเราจะมาลงแก้มกันทุกคน การลงแก้มนะนะก็จะค่อยๆ tap นะคะ ให้ได้ความเป็นมอคค่า ถ้านาลงเยอะๆมันก็จะเป็นสีแก้มได้นะ แต่นะแค่ต้องการให้มันมีแบบเบาๆ วันนี้ละเอียดมากและยาวมาก ปาดลงลงหน้าแก้มเลยอย่างเงี้ยเอ้ยก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสีอ่อนอะสวยมากพอผสมกับสีวอลนัทอย่างที่บอกว่าสีนี้เป็น transition ที่ดีเลยนะ ลงไปแล้วเราก็เกลี่ย เธอเนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมาก ดูดิ เกลี่ยง่ายมากเวอร์คือใครผิวขาวอะจบได้เลยนะ มันจะเป็น feel แบบนูดอะไหนๆก็ไหนๆแล้วลงเพิ่มความเป็นมอคค่ามูสในลุคนี้เลย สีสวยมากทุกคนดูสีปากเนี่ยควรใช้สี whatever walnut เนี่ย top ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอไปเติมงานไฮไลท์แล้วก็dolly eye นิดนึงค่ะ นี่คือ finish look นะทุกคน และจะบอกว่าความเลิศก็คือนางสามารถทำเป็น dolly eye ได้ด้วยเธอนี่คือสี dolly eye ของเจ้าตัว whatever walnut ต้องมีแล้วไหมอะดูดิ ไปลองตามๆกันนะคะ ที่หนูนั้นเลือกสองสีนี้มาเนี่ย บอกเลยว่าเป็นสองสีที่สามารถใช้ได้จริงแทบทุกลุคเอาไปผสมกับการแต่งหน้าได้ทุกลุคจริงๆสองสีนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ whatever walnut กับ peachy coral ค่ะ ต้องไปตำค่ะ